วิธีไหว้ 5 ครั้ง เพื่อเป็นศิริมงคลแก่ตนเองต้องทำอย่างไร คนเราทุกคนในวันหนึ่งๆจะต้องไหว้ให้ได้ 5 ครั้งเป็นอย่างน้อย คือ ในเวลาค่ำใกล้จะนอน ตั้งใจระลึกถึงพระรัตนตรัยอันเป็นสรณะอันสูงสุด และท่านผู้มีพระคุณแก่ตน คือมารดาบิดาและครูอาจารย์ โดยประนมมือ 1. นมัสการพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า กล่าวว่า อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ กราบหนึ่งครั้ง 2. ไหว้พระธรรม คำสอนของพระพุทธเจ้า กล่าวว่า สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ กราบหนึ่งครั้ง 3. ไหว้พระสงฆ์ สาวกของพระพุทธเจ้า กล่าวว่า สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ กราบหนึ่งครั้ง 4. ไหว้คุณมารดาบิดา กล่าวว่า มัยหังมาตาปิตูนังวะปาเท วันเทมิสาทะรัง กราบหนึ่งครั้ง 5. ไหว้ครูอาจารย์ กล่าวว่า ปัญญาวุฑฒิกะเร เต เต ทินโนวาเท นะมามิหัง กราบหนึ่งครั้ง ต่อจากนั้นพึงตั้งใจแผ่เมตตาจิตไปให้เพื่อนมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงว่า ขอท่านทั้งหลายอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ วิธีไหว้ 5 ครั้งโดยปฏิบัติดังนี้ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ กราบ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ กราบ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ กราบ มัยหัง มาตาปิตูนัง วะปาเท วันเทมิ สาทะรัง กราบ ปัญญาวุฑฒิกะเร เต เต ทินโนวาเท นะมามิหัง กราบ ขอท่านทั้งหลาย อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ